สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Fender ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการขัดสีกัน ก็จะถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูก่อนว่า ก่อนขัดกับหลังขัด ตัวนี้เป็นไม้ basswood นะครับ ญี่ปุ่น ให้ดูกัน เดี๋ยวเราก็จะไปขัดสีกัน body ญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าดูดีๆมันจะมีลายไม้เห็นไหม บางคนเข้าใจว่าเป็น alder ก็มี เดี๋ยวเราไปขัดสีกันนะครับ ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะมาขัดกันนะครับ นี่เป็น body basswood โอเค เรามาขัดกันเลย นะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูความหนาของ สี Fender ญี่ปุ่น เห็นไหม โอ้ย ดู โคตรหนา หนามาก เห็นไหม หนา หนาเหลี่ยมเนี่ยก็จะหนาประมาณนี้นะครับ หนาประมาณ2 มิลกว่า โอ้โหแม่งบ้าเลย ดูหนาชิบหาย เห็นไหม เนี่ย โคตรหนา นี่ขัดออกไปน่าจะเบาไปกว่าเดิมเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค ขัดสีเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หนามากตัวนี้ ขัดเอาเหนื่อยเอาเรื่องเลยเหมือนกัน แต่ก็อยากให้ดูนะครับ คือไม้ basswood ก็จะมีลายเหมือนกันเห็นไหม ก็จะมีลายเหมือนกันแต่เส้นจะไม่ชัด แต่ลายบางเนี่ยอย่างตัวเนี้ยลายเยอะกว่าไม้ alder ถ้าเราดูจริงๆ เห็นไหม พยายามนั่นแสงหน่อยนึง เห็นไหม เนี่ยลาย ก็จะมีลายเห็นไหม แต่ลายเขาก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ จะไม่เหมือนไม้ alder แต่การใช้สูตรตัวนี้ทำให้ลายมันชัดก็ได้ หลายคนเข้าใจผิดว่า basswood บางตัวที่ลายเยอะคือไม้ alder เหมือนพวก Fender ญี่ปุ่น อย่างตัวเนี้ย เขาจะว่าเป็นไม้ alder เห็นไหม แต่ลายหรือเสี้ยนของ basswood ก็จะไม่เหมือน alder แต่ตัวนี้น้ำหนักเท่าประมาณ alder นะ คนก็จะ basswood จะเบาไม่เสมอไปนะครับ อันเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามีการเก็บเพิ่มอีก อันนี้ผมขัดมาประมาณนึงเดี๋ยวนั่งเก็บ คือจะบอกว่า basswood บางตัวน้ำหนัก มากกว่า alder ก็มี มันไม่เสมอไปครับ แต่แค่ตัวผิวหรือเสี้ยนเนี่ย มันมี character ของมันอยู่ basswood ก็จะเป็นขุยๆหน่อย ผมไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่า มันก็จะเป็นขุยๆหน่อย แต่ที่จริงอ่ะ ขุยๆเนี่ยก็วัดไม่ค่อยได้เหมือนกัน alder บางตัวก็เป็นขุยเหมือนกัน มันอยู่ที่กระดาษทรายเวลาเราลง แต่เมื่อไหร่ที่เราลงกระดาษทรายละเอียด ลงกระดาษทรายละเอียด ขุยก็หายเห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็ สีก็หนา อยู่เหมือนกัน โห
เดี๋ยวป้าคุยตรงตัวเช้าว่า
ได้ได้
บอกให้ตกไกลหน่อย
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายคลิปก่อน เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ไม้3 ชิ้น โอเค เนี่ยเอาไม้ดูแต่สีหนามาก บอกเลยหนามาก สีหนามาก โอเค เดี๋ยวส่งให้เจ้าของดู